สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่เกม Clash of Clans กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำอีเวนต์สามดาวนะครับผมเทคนิคคาถาแยกเงาร่างโคลนกระจกนะครับผมโอเคจะตีไงให้ได้สามดาวเดี๋ยวเรามารับชมกันฮะก่อนอื่นใครสนใจเข้าแคนนะครับของเรา Kingdom Heart ก็สามารถทักมาคุยสอบถามหรือคอมเมนต์มาได้นะครับผมโอเคสูตรจะตีไงให้ได้สามดาวเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับผมก็หลังจากที่เราเข้ามากันในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยนะฮะเราก็จะลงน้ำยาเขย่าตรง เสาลาวานะครับผมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้ปู่นะฮะโยนลูกไฟเพราะว่าปู่เป็นอุปกรณ์ลูกไฟนะครับผมโอเคหลังจากนั้นเราก็จะลงด้านทางขวานะครับผมเราลงน้ำยากระดูกนะครับผมแล้วก็ลงโกเลมไปเลยนะครับผมแล้วก็ลงเปก้าทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ลงควีนนะครับตอนนี้เราก็จะยิงตัดเข้ามานะครับผมโอเคแล้วก็ลงน้ำน้ำยาล่องหนไปหนึ่งขวดนะครับผมโอเคหลังจากนั้นเราก็รอให้ฮีโร่เลาะลงทางด้านบนไปนิดนึงนะครับผมโอเคตัวในแคนออกมาจะเห็นนักล่าค่าหัวมานะฮะเราลงลงน้ำยาฆ่าแล้วก็แช่ไปเลยนะครับผมแล้วก็รอควีนฆ่าแล้วก็เปก้าสับไม่ตายนะฮะตอนนี้ควีนถูกเอ็กโบยิงอยู่เราก็เลยลงน้ำยาล่องหนไปนะครับผมโอเคหลังจากนั้นเราก็จะมาดูตรงทางด้านขวาล่างนะครับเตรียมตัวลงแม่มดน้อยนะครับผมซึ่งแม่มดน้อยเนี่ยจะเข้าหาป้อมเท้าพ่อมดนะครับผมโอเคเราก็ลงไปเลยควีนกำลังสับบ้านอยู่นะครับผมเราก็กดอันติออกมาได้นะฮะอันนี้เราจะไม่ใช้น้ำยาม่วงนะเราจะไม่ใช้น้ำยาเร่งนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็ขยับเข้ามาแล้วเราเตรียมตัวลงปู่ตรงด้านบนเลยนะฮะตรงเท้าแล้วก็กดอันติทันทีเลยนะฮะตูมแตกไปแล้วนะครับผมโอเคทีนี้เราก็รอให้ฮีโร่ทำลายป้อมตอนนี้เราก็ลงล่องหนไปนะครับผมให้ควีนนะฮะแล้วก็รอฮีโร่เก็บอันนี้รู้สึกว่ารอบนี้ลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเราก็จะเหลือน้ำยาจริงๆใครจะใช้เร่งก็ได้นะให้แม่มดน้อยอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะครับผมข้างล่างเหลือสิ่งของสองชิ้นแล้วก็จะมีข้างบนอีกหนึ่งนะฮะก็รอบนี้ตัวละครของเราก็เหลือไม่ได้เยอะนะครับผมโอเคก็ได้สามดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็เดี๋ยวจะลองอีกสักรอบนึงนะครับจะเหลือน้ำยาสักสองขวดนะครับผมก็หลังจากเราเข้ามากันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเราก็เหมือนเดิมนะฮะเราก็ลงเขย่าไปนะครับผมตรงตรงเสาลาวาด้านบนนะครับผม โอเคครับผม ทีนี้เราก็จะมาทางด้านขวาเหมือนเดิมนะครับผม โอเค เราจะลงน้ำยาโครงกระดูกแล้วก็โกเลมนะฮะ แล้วก็เปก้าไปเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะฮะ แต่รอบนี้เราจะลองตัดน้ำยาเพิ่มอีกหนึ่งขวดนะครับ จะเหลือน้ำยาเร่ง แล้วก็น้ำยาล่องหนนะครับ สำหรับใครจะใช้หมดก็ได้นะ ไม่ ไม่ ไม่ได้นะ ไม่ได้ผิดนะครับผม แต่อันนี้ผมจะรู้สึกว่าตีได้นะ ก็จะลองลดน้ำยาดูนะครับผม โอเค ก็ยังไงสูตรเดิมนะฮะ ฆ่าไป แช่ฮะ รอควีนมาสับนะครับผม ควีนยิงสองที อุ้ย ยังรอดอยู่ โอ้ ตอนนี้เปก้าเราล่วงไปแล้วนะครับผม โอเค เหลือโกเลมแล้วก็ควีนนะครับผม ก็ควีนเรากด ulti เลยฮะ เราจะไม่รีรอนะ เพราะว่าสับบ้าน หลังจากนั้นเราจะรอแม่มดน้อยลงมาตรงทางด้านขวาล่างเหมือนเดิม โอเค สับเท้าพ่อมดไปแล้วนะครับ ลงน้ำยาล่องหนให้ควีนนะครับผม โอเค จังหวะนี้เราจะลงปูแล้วก็ทุ่มไป ตูม ปู่ก็ล่วงไปด้วยนะครับผม โอเค เราก็ <laughs> จะเหลือเหมือนเดิมเลยนะ เท้าเสาลาวาสองข้างแล้วก็เสาไฟฟ้านะครับผม บางท่านก็อาจจะลงแม่นยำกว่าก็อาจจะทำลายได้เยอะกว่านะครับผม โอเค หลังจากนี้ก็ฮีโร่ของเราก็ขยับขึ้นไปนะฮะ ยูนิคอร์นก็ฮิวเลือดให้นะครับผม โอเค รอบนี้เหมือนตัวละครเราจะเหลือเยอะกว่านะครับผม ไหลขึ้นไปด้านบนแล้วนะฮะโอเค ก็ได้สามดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ น้ำยาของเราก็เหลือตั้งสองขวดนะครับผม โอเค สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ